สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมีตังกับปู่ถิต Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องมีตังมากินส้มตำบรรยากาศยามเย็นมากินกันต่อเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ กากหมูเนี่ยคือกรอบที่สุด นะคะคุณแม่ย่างให้ อืม น่ากินมาก จิ้มกับน้ำ อร่อยที่สุดเลยทุกคน กากหมู จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วที่คุณแม่ทำเอง อือบอกเลยว่าอร่อยมากๆ น้ำตังอ่ะชอบกินมากๆนี่ อืม ดังกึบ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  อร่อยมากๆเลย หมูย่าง จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วบอกเลยว่าแซ่บ ไม่ไหว นี่ แซ่บๆ โอ้ยเผ็ด กรอบๆเลย กรอบจริง กรอบมาก เผ็ดมากเลย นี่ทุกคนลืมไปนะคะว่ามีเมนูหนึ่งก็จะเป็น หมกหน่อไม้ ซี่โครงนะคะทุกคน อันนี้น้องไม่ตังดูว่าน่าจะเผ็ดเกินไปน้องไม่ตังน่าจะกินไม่ไหวนะคะ แต่หมกหน่อไม้น่ากินมากๆเลยนะทุกคน อืม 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 ทุกคนไม่ต้องอิ่มแล้วนะทุกคน อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องมีตังกับปู่ถิตด้วยนะคะ บ๊ายบาย